อันนี้แสงธรรมชาตินะครับสำหรับปลาเซเว่น ค่ายใหม่ เป็นล็อตแรกที่นำเข้ามาในเมืองไทยนะครับ ลองดูนะครับเหลือบและสีสันขนาดไหนครับ สีแก้มเริ่มมาแล้วนะครับ ดูเหลือบหนาๆครับอย่างนี้ครับ แสงธรรมชาติภายนอกนะครับ สำหรับท่านที่สนใจปลาคุณภาพ ปลาแดงคุณภาพนะครับสนใจสอบถามได้ครับดูเหลือบครับชัดๆนะ